สวัสดีค่ะการ New Nalove นะคะลึกอยู่ เกิดมีพันเตรียมเกิดไป ไปโรงเรียนใช่ไหมคือเตรียมอะไรบ้างนะคะ ไปโรงเรียนเตรียมไปเตรียมอะไรบ้างนะคะ เตรียมคือ อยู่ในกระเป๋านะคะ แล้วก็พันคือเตรียมอะไรบ้างนะคะ คือว่า อยากไปโรงเรียนไง แล้วก็โรงเรียนเปิดเทอมที่หนึ่งนะคะคือต้องเตรียมก่อน โรงเรียนเปิดเทอม ใกล้ๆโรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็เตรียมก่อนนะคะ คือกระเป๋าผ้าเดี๋ยวกระเป๋าเป้ใช่ไหม เดี๋ยวกระเป๋าเป้ก็ได้เดี๋ยวกระเป๋าผ้าเดี๋ยวกระเป๋าเล็กนะคะ ก็กระเป๋าผ้า ยาอยู่เตรียมยาตามตัวนะคะ ยาอยู่แต่ไม่รู้ไม่บอกยาป่าอารมณ์ คือปาก ปากยาปากพฤติกรรมใช่ไหมปากอารมณ์คือยาประจำตัวใช่ไหมยาประจำตัวเออยาประจำตัว คือ เออเออยาลืมเตรียมยา ประจำตัวนะคะ ก็ใส่เป๋าไป อคอ เอาไปช่วยสิ ลืมไป อันนี้ยากลางวันเดี๋ยวยา กลางคืนนะคะ ยาอยู่เรียนประจำยากลางคืนนะคะคือยา กลางคืนกลางคืนก็ได้ยากลางวันนะคะ คืออคอยก็ได้นะคะอคอสิ สิสเป สิสเปนี้ สีเปนี้ไง แล้วก็สีสเปสีมือสเปสีสเปนี้นะคะ ใช้ อคอที่ขวดเป็นนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเป็นนี้ก็ได้แล้วก็ใช้สีสเปรย์ก็ได้นะคะเพราะว่า สีสเปรย์ลืมไปก็ดีไม่เป็นไรนะคะแล้วก็อคอเป็นนี้นะคะคือ เจลล้างมือนะคะคือเจลล้างมือ ไอก็ได้ อันเดียวพอ คือไอก็ได้นะคะไอก็ได้สเปรย์ก็ได้ปังก็ได้ ตรง เปิดฝาได้นะคะอันนี้ก็ได้นะคะ ใส่ไป อ่า เดี๋ยวนะ น้ำหอม คือหนูอ่ะ ยังไม่อาบน้ำใช่ไหมต้องสีน้ำหอม เดี๋ยวเพื่อนมันร้องหนูไม่ได้อาบน้ำเขาต้องใส่สีน้ำหอมใช่ไหมยาพี่อาบน้ำแล้วลองดมผมดูยำนมเชื่อดูหอมไหมไม่เหม็นใช่ไหม ก็สิบหัวพวกสิบหัวเนี้ย สีใส่หัวเพราะว่าไม่ได้สระผมเดี๋ยวผมเหม็น เมื่อกี้สระผมเจอคืนเขาก็กลับมาไม่ต้องสระผมยาไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวไม่ทันเพราะว่าสีใส่ผมนี้อ่า เกิดผมไว้สีใส่ผม เดี๋ยวลืมไป ลืมไปทุกทีลืมไป ลืมไปลืมไป แล้วก็ใช้นี่นะคะ น้ำมันใส่ผมเป็นน้ำมันแบบนี้ ยี่ห้อ คือถ้าดูไม่ชัดนี่คือ ยี่ห้อนี้ เนี่ยยี่ห้อ ถ้าดูไม่ชัด ดูไม่ชัดเลย เดี๋ยว ชัดอันนี้ยี่ห้อนี้นะคะดูไม่ชัดหน่อยนะคะ คือยี่ห้อใส่ผม เป็นน้ำมันใส่ผมใช่ไหมก็ ลองกินดู หอมนะลองใช้ดู นี่ ไม่ต้องใส่น้ำหอมเนาะเกลือใส่ก็ได้น้ำหอมสีเสื้อ สี หัว ทุกที สีเสื้อก็สีตรงนี้ตรงนี้อ่ะใส่น้ำหอม ใส่ไป ก็ใส่ น้ำมันใส่หอมแล้วก็ ใส่ไป แค่นี้นะ ลิปมันอ่ะลิปมันอ่ะ ลิปมันเป็นอย่างนี้นะคะดูชัดๆลิปมันนะคะ คือเป็นลิปมันอะทาปาก ใส่ไป เกินน้ำเกินยาดมไม่ใช่น้ำนมยาดม เกินน้ำอะไรยาดมมาเกินยาดมอ่ะ ยาดมคล้ายๆอ่ะคล้ายเหมือนยาคือยาดมนะคะยาเตรียมด้วยแล้วก็ยาเตรียมจะเอ๊ะ จำตัวค่ะยาเตรียมเตรียมจะจำตัวนะคะคือยาดมพี่ตียาดมนะคะ เผื่อคุณไหนเป็นลมนะคะอย่าลืมเตรียมยาดมเตรียม จำตัวนะคะอย่าลืมเตรียมยาด้วยก็ใส่ไป ครบแค่นี้นะคะขออย่าให้ดีนะคะอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ด้วยนะคะ คือเตรียมไปโรงเรียนนะคะ ลืมไปเราจะปิดเม็ดด้วยนะคะเดี๋ยวเอาลืมเม็ดมา ไม่เป็นไรนะคะคือวันนี้อะต้องปิดเม็ดด้วยนะคะปิดเม็ดปิดปากคือเราจะปิดเม็ดด้วยนะคะ นี่เราจะปิดหน้ากากด้วยปิดเม็ดนะคะปิดเม็ดอย่างนี้เป็นหน้ากากเป็นหน้ากากอย่างนี้ ใช่อย่าลืมเตรียมด้วยนะคะบ๊ายบาย